วันนี้วันนี้ทัวร์ไฟไหม้
อันนี้ตัว
พามาพากันมาที่ไหนกันเอ่ย
อ่าอันนี้ทัวร์น้ำร้อนลวกค่ะ
ทัวร์น้ำร้อนลวกใช่ไหม
อ่า
อ่า
ไฟไหม้ยังพอได้แต่งตัว
ใช่น้ำร้อนลวก
ลวกนี่สนุก
ปุ๊บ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 มาเลยอ่าเก็บโอเควันนี้วันนี้ทัวร์น้ำร้อนลวกเหรอ ฮะ ฮะ และทัวร์น้ำร้อนลวก ต้อนรับท่านผู้กำกับจากเมืองเลยครับยินดีต้อนรับครับที่อากง <laughs> ที่อากงวันนี้อาม่าว่าไงอาม่า
อาม่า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 มาเที่ยว
นะอาม่าอากงสบายใจแล้วเนาะอ๋อวันนี้พาพาผู้กำกับมามากับอากง <laughs> เอ้าเป็นไง ครบยังได้ได้ครบยัง ฮะเหรอกำลังสั่งอาหารอยู่เหรอ วันนี้ทัวร์ทัวร์ทัวร์อะไรนะทัวร์น้ำร้อนลวกเหรอ
ร้อนลวกค่ะ
อ๋อวันนี้ทัวร์น้ำร้อนลวก อ่าไม่ใช่ไฟไหม้
มีเวลาไง
ใช่ วันนี้ทัวร์น้ำร้อนลวก อยู่ๆก็
ลุกลุกลุกเลย
อยู่อยู่ๆก็อยู่ๆก็มาเอาเฉยๆเลยนะ
ลุกปุ๊บ
ใช่
ขึ้นเลยไง
ไม่ทันตั้งตัวเลย โอเคเยี่ยมมากวันนี้วันที่เท่าไหร่วะสามเหรอ วันนี้
วันที่สามค่ะ
ที่สามตุลา อ่าวันก็ประมาณใหม่วันนี้เรามาเที่ยวกัน
ใช่ค่ะ
ที่ อากงเอ้ยอากงอากง
อะไรนะ
อากง
ร้านอากง
ร้านอากงจ้ะร้านอากงจ้ะโอเคเยี่ยมเยี่ยม เอาบังเขาข้างหลังนู่นเนี่ย
ไม่ได้ ถูกหวยป่ะล่ะเมื่อวาน
โอเค
ไม่ได้ซื้อ
อันนี้ผัดไทยโบราณจ้ะ แกเยี่ยมมาก อ้าว วันนี้อ้าวเข้าไปดิอ้าว
หลายหลายคนหลายคนอย่าเพิ่งมา
อ้าววันนี้วันนี้ผมถ่ายเป็นวิดีโออยู่
นะคะ
โอเคอ่า
มาเที่ยวนะคะวันนี้มากินอะไรนะเกาเหลาอะไรนะคะ
อากงอากงนี่นี่นี่ร้านร้านเขาอยู่ข้างหลังนี่
อากงร้านอากงค่ะนี่นะคะร้านอากงค่ะ
เออนี่ร้านอากงจะอาพาอาม่าพาอาม่า
อาม่าอาม่าอยู่นี่อาม่ายี่
อาพาอาม่าอาหมวยมา
อาหมวย
อาอาหมวยอาม่ามาอาหมวยอาม่า
หมวยไป
มาหา
หมามาเลย
มาหามาหาอากง มาหาอากงมาหาอากง
ที่เขาไปห้องน้
ไปพาไปห้องน้ำอ่ะไปส่งถึงห้องน้ำเลยก็ได้อ่ะ
ค่ะ
เออส่งถึงห้องน้ำเลยอ่ะ
ค่ะ
เออนั่นแหละจะส่งถึงห้องน้ำเลยอ่ะเอา ร้านอากง ที่ เก็บ สวยงามมากมาย ทำอะไรใจเย็นๆสิ เออโอเค อ่ะเอาไปช่วยเขาแกะลูกบอลใช่ป่ะ
อ๋ออ๋อนี่นี่นี่
อืมอืมอืม โอเคเยี่ยมมาก
พันอ่ะ
อินปรีชา
อ่า นี่แหละนี่แหละ
อ่านี่แหละวันนี้
ที่ผมถ่ายรูปให้ดูนี่แหละ
นี่แหละสวนอินทผลัมปรีชาที่เรามาวันนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าต้องการซื้ออินทผลัมติดต่อเนี่ย
อ่าสุดยอด
ตรงนี้เขาก็มีขาย
ที่คราวที่แล้ว
เนี่ย
มีสดไหมไม่มี
โอ้ยดูกล้วยเนี่ยกล้วยเครือนะใหญ่มาก
อันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่น่าจะมีนะ
อืมสุดยอด
มันมันหมดรุ่น
แล้วไง
เขาปิดสวนแล้ว
นี่ วันนี้มาเที่ยวสวนอินทผลัมปรีชาพอดีจังหวะที่ว่ามันหมดฤดูเก็บเกี่ยวไปละ
ก็หมด
เดี๋ยวค่อยต้องมาใหม่อีกรอบหนึ่ง
ตรงนี้ก็หมดละ
เนี่ยครับ
มันก็คือต้นปาล์มชนิดหนึ่งนี่แหละ
เนี่ยต้นปาล์มชนิดหนึ่งเลยดูเด็กเออเขาห่อไว้เนี่ย
เนี่ยเนี่ยที่เขาห่อไว้นะน่ะเห็นป่ะลูกเขียวๆนะลูกเล็ก
เขาห่อไว้ เขาห่อไว้
เขายังไม่ห่อ
เออใช่
เหมือนหมาก
อ่าเหมือนหมากน้อยอ่ะ
เออ
เนี่ยไหนลูกถ้าลูกเขียวๆอ่ะ
เยี่ยม อืมใช่เยี่ยมมากเลย เออเดี๋ยววันหน้ามามามาเด็ดกินกับต้นเลย
ฮะ
เตี้ยไง
สามสิบห้าสามสิบห้า ฮะ อ่าสามสิบห้าเอง โอเคเยี่ยมเลยอ่ะโอเค ครับวันนี้มาแบบบุไร
ตรงนี้เขาเรียกอะไรกันนะ
นะนะกล้องเนี่ยซื้อมาเพื่อจะแต่งให้มันเหลือสามสิบห้าใช่ ได้ โอเคเยี่ยมเลย อ่า ครับ ฮะมาอย่างเงี้ยฮะไปไปทุกอาทิตย์ครับ หาเที่ยวไปเรื่อยเปื่อย ก
เพชรบุรีก็สวยเยอะ
็ อาทิตย์ที่แล้วไปเพชรบุรี เออ
ไปแถวชะอำอะค่ะไปดูนางพันธุรัตน์ไปดู
ไปดูไอ้นั่นไง
พญานาคใหญ่ๆอะค่ะ
วัดไอ้วัดที่เขามีพญานาคที่เขามีมาใหม่เนี่ย
ค่ะ
เขาเขากำลังสร้างพญานาคใหม่อยู่
พญานาคเขาใหญ่สวยมากค่ะเพชรบุรี ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ
โอเค โอ้วันนี้วันนี้พากูมกลับมาเที่ยวถึงนี่เลยนะเนี่ย
นี่น้องนอนแล้วนะ
โอเคเยี่ยมเลย
ถ่ายถ่ายคนสวยนอน
โอเคโอเคโอเคเยี่ยมมากยินดีต้อนรับสู่กทมครับ
กทม
<laughs> เยี่ยมมากวันนี้
เฮ้
ยินดีต้อนรับพี่สาย
ยินดีต้อนรับพี่สายนะคะ
อ่า ยินดีต้อนรับพี่สาวจากจากเมืองเลย
จังหวัดเล
ไปไหนไปเลย
ย
แค่นี้แหละหนุกละ
ไล่หรืออะไร
เอาถ่ายใหม่ดิวิดีโอใหม่ได้วิดีโอใหม่ดิ
อ่าวิดีโออยู่ อ่าโอเค ยินดีต้อนรับอาอาอาม่า
จ้า
อาม่าอากงไงเมื่อกี้ไปเจออากงมาตอนนี้มาเจออาม่า
นี่แฟนใครไม่รู้สวยสวย
คนเนี้ยสวยใช่คนนั่งนะ
จ้า
อืมเยี่ยม
สวย
มามา มามาสองคนเรา
ไม่กินละ
ก็ไม่กินก็ไม่กินดิเราจะได้กินกันสองคนเนาะ
โอเคเชียร์
มา
น้อยใจ
มา มาโอเคมามาเลย
เชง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวแขกอื่นก็หนีหมดหรอก อืม เดี๋ยวแขกอื่นเขาก็หนีหมดหรอกเสียงดัง
เชิญใหม่เชิญใหม่เชิญใหม่ยิ้มเชิญใหม่เชิญใหม่เชิญใหม่
เอา เอาเอาเอาโอ้นี่กล้องชนกันใหญ่เลย โอ้สองสองคนผมมีทำหน้าที่น่าดูเลยเว้ยถ่ายรูปอย่างเดียวเลย โอ้โหเฮ้ย ไม่เอาไว้ไม่ไปเว้ยข้างหน้า
เดินเหรอเดินไปไหน
เฮ้ย เอาสิ วันนี้พาสาวๆมาเที่ยวที่นี่ครับ ที่ แบมบูไลฟ์คาเฟ่
กลางน้ำ
ที่บางบัวทอง เย้ เยี่ยม
เยี่ยมมากสวยงามตอนนี้อิ่มแล้ว
ครับก็วันนี้ พาสาวๆมาเที่ยวที่แบมบูคาเฟ่ นะครับอ่าเนี่ยแหละครับสาวๆสวพวกเรา อ๋อหนุกหนานมากมายครับวันนี้ อ่าสวครับ อ๋องามเหลือเกินจ้าค่ะคนงามก็โอ้ยหนูเล็กเจ้า จ้าจ้าโอเคจ้ามาเลยจ้าไอ้ยะมีคนตัดหน้ามีคนตัดหน้า
คิว
มีคนตัดหน้ามีคนตัดหน้าอ่าหนูไก่หนูไก่อ่าหนูไก่หนูไก่โอเค อ่าหนูกองทองมาเดินแฟชั่นที่นี่จ้า อ่าหนูกองทองมาเดินแฟชั่นจ้าโอเคครับวันนี้มาที่แบมบูคาเฟ่ ครับ เอ่อ ครับ หนุกนาน
หนึ่งร้อยเจ็ด
สุดยอด นี่วันนี้คนพามาเที่ยวอยู่โน่น นี่คนมาเที่ยวนี่คนพามาเที่ยวอยู่โน่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะคนมาเที่ยวอยู่โน่นเร็วๆอ่าอยู่กาแฟอยู่กาแฟใช่ไหมโอเคเดี๋ยวตามไปที่กาแฟ อ่าคุณต้อง วันนี้ต้องทัวร์ตามมาเที่ยวกัน ที่นี่ สี่หารแล้วได้เท่าไหร่
คนละหนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทหารสี่ แปดร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทห้าสิบ
ครับวันนี้มาที่แบมบูไลท์ คาเฟ่ ที่ บางบัวทองนะครับ สุดยอดครับ บรรยากาศดีมากครับ ครับที่ แบมบูไลท์คาเฟ่ ครับบางบัวทองครับ ยอด บรรยากาศครับ ครับ ใช่นางงาม
เขาไม่เอาไปให้พี่
เอาเอา น้องข้างนอกน่าจะไม่ได้สั่ง
อ๋อเหรอ
ใช่ข้างหน้าเขาไม่ได้ข้างนอกเขาไม่ได้ออเดอร์เข้ามา
วันนี้ก็ มากินกันที่แบมบูไลท์คาเฟ่ นะยอด แบมบูไลท์คาเฟ่สั่งเบียร์ได้ไหม บาบูไลท์คาเฟ่สั่งเบียร์ได้ไหม สุดยอดวันนี้ ทัวร์สวพวกเรา มาปาร์ตี้
กาแฟ
เยี่ยมมากครับ
กาแฟว่าใครกินกาแฟบ้าง
อ่าพี่แม่สาว จ๋าจ๋าโอ้จ๋าจ๋า
จ๋า
แบมบูไลท์คาเฟ่ครับที่
จำนะ
สะน้อย
ปิดท้ายด้วยคาเฟ่เดี๋ยวกลับบ้าน
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
จ๋า
สำหรับคลิปวันนี้หนุกหนานมากครับพี่น้อง
ไก่ไก่
อ่า ต้องให้รู้เรื่องสิอ่าเพราะว่าผมไม่เน้นถ่ายรูปผมเน้นถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอ
พี่เอาเย็นหรือร้อน
คาเฟ่
ร้อน แก้ไหน
ยอด
ก็แก้วร้อน ร้อนของเลย
ร้อนมากไหม
ร้อนเอาลูกไป นี่ไงพี่แอร์ตรงนี้
นี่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 มันไหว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  มันไหวมันไหว
เชิญครับ มาเชิญสาว
โอเคนะคะ
วันนี้วันนี้ วันนี้มาแบมบูไลท์คาเฟ่ ครับโอ้โหสุดยอด
โอเค
โอเค
โอเค โอเค
โอเค
ค่ะ โอเคค่ะ
ไก่ค่ะ
วันนี้มาแบมบูไลท์คาเฟ่โดยการนำของ <coughs> มิสเตอร์ต้งครับต้งสุดยอด
ฝนฝนมาแล้ว
โอ้กลับมาจากเที่ยว เจอฝนอย่างแรง เจอฝนอย่างแรง เลย เลยกลับบ้านไม่ได้ ต้องต้องมาแวะร้านข้าวต้ม
หลบฝนหลบฝน
มาหลบฝนร้านข้าวต้มเนี่ยเจออย่างแรงเลย อย่างแรงอย่างแรงวันนี้